อากาเซ่ทั่วโลกปลื้มปริ่มแห่ให้กำลังใจไปตามๆกัน หลังความฝันคอนเสิร์ต World Tour เดี่ยวครั้งแรกของศิลปิน K-POP สายเลือดไทยอย่างแบมแบม got7 ประสบความสำเร็จปิดคอนเสิร์ตอังกอร์ที่ราชมังได้อย่างสุดยิ่งใหญ่ หลังเดินสายโชว์คอนเสิร์ต World Tour นานข้ามปี ไล่ตั้งแต่เอเชีย ยุโรป ยันอเมริกาใต้ ประกาศให้โลกรู้คนไทยก็มีดี เรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามได้ใน Touch ASEAN ครับ ครับนอกจาก lisa blackpink คนไทยที่ไปโลดแล่นในวงการ K-POP จนมีชื่อเสียงในระดับโลกแล้วนะครับ ก็ยังมีอีกหนึ่งคนไทยที่เป็นศิลปิน K-POP และมีชื่อเสียงในระดับโลกด้วยเช่นกัน นั่นก็คือกันต์พิมุกต์ ภูวกุล หรือว่าแบมแบม got7 ซึ่งล่าสุดนะครับทางแบมแบมได้เสร็จสิ้นคอนเสิร์ต World Tour เดี่ยวครั้งแรกของตนเองเป็นที่เรียบร้อย โดยที่คอนเสิร์ตนะครับใช้ชื่อว่า BamBam The First World Tour Area ห้าสิบสอง โดยที่คอนเสิร์ตนะครับเริ่มตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ ก็เรียกว่าข้ามปีกันเลยทีเดียว โดยประเทศที่แบมแบมนะครับไปโชว์คอนเสิร์ตมีทั้งในเอเชีย ยุโรป และอเมริกาใต้ และมาปิดคอนเสิร์ตอังกอร์ที่สนามราชมัง ที่สำคัญนะครับ ตั๋ว หกหมื่น ที่นั่งในสนามราชมังนะครับ ขายหมดเกลี้ยง และต้องบอกว่าเป็นคอนเสิร์ตในไทยที่อลังการ รวมความที่สุดเอาไว้หลาย ๆ อย่าง ไม่ว่าจะเป็นจอ แอล อี ดี ที่ใหญ่ที่สุด หรือฝูงบินโดรนแปรขบวนนะครับที่มากที่สุด ตั้งแต่มีการจัดคอนเสิร์ตในไทยมา ในส่วนของแบมแบมนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งศิลปินชาวไทยที่สร้างความภาคภูมิใจให้กับคนไทย แล้วก็น่าสนับสนุนจริงๆ เพราะว่าไม่ใช่แค่ผลงานเท่านั้นนะครับ แต่ว่ายังรวมถึงทัศนคติส่วนตัวอีกด้วย เพราะว่าแบมแบมนะครับต้องใช้เวลาในการพิสูจน์ตัวเองนานถึง สิบ ปี คนเกาหลีนะครับจึงจะยอมรับและความสำเร็จจากการตระเวนโชว์คอนเสิร์ตรอบโลกนะครับ ก็เหมือนกับว่าเป็นการปลดล็อกความคาใจ ที่แบมแบมเก็บสะสมมานะครับ ตลอดระยะเวลาเส้นทางในการเป็นศิลปิน K-POP ให้หมดไป และกับ World Tour ครั้งนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาฟังความคิดเห็นของชาวต่างชาติกันเลยดีกว่านะครับ ว่าพวกเขาจะมีความรู้สึกอย่างไรต่อผลงานของแบมแบมกันบ้าง มาเริ่มที่ความคิดเห็นแรกครับ คนนี้เป็นชาวเกาหลีนะครับ กล่าวว่า ฉันเป็นหนึ่งใน หกหมื่น คนที่สนามกีฬา มันเป็นหนึ่งในวันที่ดีที่สุดในชีวิตของฉัน และเป็นคอนเสิร์ตที่ดีที่สุดที่ฉันเคยดูมา ฉันภูมิใจในตัวคุณที่สุด ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น จงรู้เอาไว้ว่าโลกใบนี้จะปกป้องแบมแบม ต่อมาครับชาวต่างชาติคนนี้กล่าวไว้ค่อนข้างยาวว่า ฉันภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของแฟนคลับของคุณ แบมแบม ขอบคุณทีมงานที่ดูแลแบมแบมของฉันอย่างดี เห็นได้ชัดว่า Area ห้าสิบสอง ได้รับการสร้างสรรค์ขึ้นด้วยหัวใจจากทุกคนที่มีความหลงใหลในการทำความฝันให้เป็นจริง จากความฝันของเด็กน้อย สู่เป้าหมายของทีมงานนับร้อย และความหวังของแฟนๆหลายล้านคน นี่คือความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุด และเป็นประวัติศาสตร์ที่น่าจดจำที่สุด แบมแบมซูเปอร์บอยของฉัน คุณไม่มีอะไรที่จะต้องพิสูจน์แล้ว ทุกสิ่งที่คุณทำได้กำหนดมาตรฐานที่สูงขึ้นของอุตสาหกรรมทั้งหมด ต่อมาครับกล่าวว่ามันคือคอนเสิร์ตอังกอร์ที่ดีที่สุดในชีวิตของฉัน ถึงฉันจะไม่ได้มาในฐานะแฟนเคป๊อปไม่ใช่อากาเซ่ แต่ว่ามาเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของคอนเสิร์ตอังกอร์เดี่ยว ครั้งยิ่งใหญ่ครั้งนี้ก็ตาม ต่อมาเป็นชาวเกาหลีครับกล่าวว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดในชีวิต ฉันมีความสุขจริงๆ และขอขอบคุณมากสำหรับการทำงานหนัก เพื่อการแสดงบนเวทีที่ยอดเยี่ยมเช่นนี้ หวังว่าจะเจอกันใหม่ให้บ่อยขึ้น และแน่นอนบนเวทีใหญ่ครั้งต่อไป ต่อมาอุทานว่า โอ้ my god แบมแบม คุณน่ารักจริงๆ อังกอร์ Area ห้าสิบสอง เป็นหนึ่งในคอนเสิร์ตที่ดีที่สุดสำหรับฉัน มันสุดยอด ฉันภูมิใจในตัวคุณ นี่คือคอนเสิร์ตเดี่ยวที่ดีที่สุดของคุณ และคุณก็ทำได้ ต่อมาเป็นเกาหลีนะครับกล่าวว่า ขอให้มีความสุขมากๆ ขอบคุณสำหรับการทำงานหนักของคุณ มันเจ๋งมาก แบมแบม มันเป็นคอนเสิร์ตที่ดีที่สุดในชีวิตของฉันเลย ต่อมาครับ คอนเสิร์ตเดี่ยวของแบมแบมเยี่ยมมาก มันน่าตื่นเต้น และทุกอย่างก็สมบูรณ์แบบ คุณสมควรได้รับความรักทั้งหมด ฉันภูมิใจในตัวคุณ คุณคือราชา King Double B ต่อมาครับ อย่าร้องไห้นะแบมแบม แบมแบมของเราดีที่สุด got seven Forever I love you แบมแบม มันเป็นคอนเสิร์ตที่ดีที่สุดที่ฉันเคยดูมาในชีวิต ฉันบอกตัวเองว่ามันน่าทึ่งมาก และฉันก็ชอบสิ่งนี้ ขอบคุณแบมแบมที่มาร่วมแบ่งปันความสุขให้กับเรา ต่อมาครับ ฉันมีความสุขที่ได้ดูคอนเสิร์ต Area ห้าสิบสอง ในลอนดอนและกรุงเทพ ดีใจมากที่ได้ไปเมืองไทย เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของความฝันของคุณ ตอนนี้ฉันกำลังรอ Area ห้าสิบสองจุดสอง ในสหรัฐอเมริกา ต่อมาเป็นชาวเม็กซิกันล้วนๆนะครับกล่าวว่าขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง คุณรู้ว่าอากาเซ่ชาวเม็กซิกันรักคุณ และคุณจะได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นเสมอ ต่อมาครับเม็กซิโกรักคุณ และเราจะต้อนรับคุณด้วยอ้อมแขนที่เปิดกว้างเสมอ ด้วยความรักทั้งหมดที่คุณสมควรได้รับกลับมาที่นี่เร็วๆนะ ต่อมาครับ คอนเสิร์ตที่เม็กซิโกซิตี้มันเป็นคอนเสิร์ตที่ดีที่สุดในชีวิตของฉัน ตอนที่เราบอกคุณในคอนเสิร์ตว่าแบมแบมเป็นชาวเม็กซิกันแล้ว ไม่ใช่เพราะว่าคุณกินจิ้งหรีดทอดแบบเม็กซิกันหรอกนะ แต่ว่าเป็นเพราะว่าเรารักคุณและซาบซึ้งในตัวคุณมาก ฉันหวังว่าคุณจะกลับมาอีก และพวกเรามากินจิ้งหรีดทอดกันอีกนะ สำหรับความคิดเห็นนี้ด้วยความที่ในคอนเสิร์ตที่เม็กซิโกนะครับ มีแฟนๆอากาเซ่ชาวเม็กซิกันเนี่ยเอาของฝากประเภทจิ้งหรีดทอดนะครับ มาให้กับแบมแบม ซึ่งแบมแบมก็กินไปนะครับ ต่อมาครับ ก็อย่างที่เราบอกไปนะ แบมแบม คุณเป็นเม็กซิกันแล้ว ขอบคุณที่มาเม็กซิโก ฉันจะรอคอยการกลับมาของคุณ ฉันสนุกกับคอนเสิร์ตของคุณมาก ฉันอาจจะไม่เข้าใจในสิ่งที่คุณพูด แต่ว่าขอบคุณที่มาเม็กซิโก สักวันฉันจะไปประเทศไทยบ้าง ต่อมาครับ ขอบคุณมากที่มาเม็กซิโก ขอบคุณที่มามอนเตเรอีกครั้ง คุณทำให้เหล่าคุณแม่และคุณพ่อทุกคนที่นี่มีความสุข ต่อมากล่าวว่าแบมแบมได้โชว์งานศิลปะระดับโลก ร่วมกับแมลงทอดกรอบอาหารสุดโปรดของเรา การกินแมลงเป็นเรื่องที่ดี และก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร ฉันชอบเพลงใหม่ของคุณ มันเป็นกระแส และตอนนี้มันก็เป็นที่ชื่นชอบของฉันมาก ต่อมาครับ ขอบคุณแบมแบมที่มาเม็กซิโก คอนเสิร์ตคือหนึ่งในประสบการณ์ที่ทำให้ฉันสามารถเชื่อมโยงกับเหล่าอากาเซ่และตัวคุณได้อย่างมาก ต่อมาครับ คนนี้ใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสารนะครับ ก็กล่าวไว้ค่อนข้างยาวนะครับ แล้วก็น่าสนใจด้วย เขาบอกว่าจริงๆ แล้วแบมแบมได้ให้พลังแก่ฉัน ในการเผชิญกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตของฉัน และชีวิตครอบครัวของฉันด้วย ฉันลาออกจากงานเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ และซื้อตั๋วคอนเสิร์ตเอเรีย ห้าสิบสอง ฉันมีอาการซึมเศร้าหลังจากที่คุณลุงของฉันประสบอุบัติเหตุ จนเสียชีวิต ฉันเข้าบริษัทเพื่อขอลาพักร้อน แต่ว่าที่ทำงานไม่ยอมให้ฉันลาพักร้อนเพื่อไปหาแบมมี่ ดังนั้นฉันจึงตัดสินใจลาออก ฉันไม่เสียใจกับการตัดสินใจของฉัน เพราะว่าการได้เห็นแบมมี่ในคอนเสิร์ตเป็นเรื่องมหัศจรรย์และเต็มไปด้วยความสุข มันมีความหมายต่อฉันมาก เพราะว่าฉันใช้เวลาสองชั่วโมง ไปกับความเพลิดเพลิน ได้กรีดร้องออกมาอย่างบ้าคลั่ง ได้มีความสุข ได้ร้องไห้อย่างมีความสุข และลืมทุกอย่างที่ผ่านมา ลุงของฉันจากไป สองวันก่อนคอนเสิร์ต และสิ่งที่ทำให้ฉันยังยืนหยัดอยู่ได้ ก็คือความทรงจำในคอนเสิร์ต การได้เห็นแบมมี่เต้นรำอย่างมืออาชีพ มีปฏิสัมพันธ์กับเรา มอบจิตวิญญาณของเขาบนเวที มันทำให้ฉันตระหนักว่าเรามีเพียงชีวิตเดียว และเราต้องใช้ชีวิตให้เต็มที่ รักชีวิตของฉัน รัก got seven รักที่ฉันยังมีชีวิตอยู่ ขอบคุณแบมมี่ที่ให้ความทรงจำอันแสนสุขแก่ฉัน ต่อมาครับ คอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกของแบมแบม เป็นประสบการณ์ที่น่าทึ่งมาก ฉันสนุกกับทุกช่วงเวลาของมัน ดีใจมากที่เห็นคุณ ขอบคุณที่มอบหนึ่งในค่ำคืนที่ดีที่สุด และน่าจดจำที่สุดในชีวิตของฉัน คนสุดท้ายครับ ฉันมีความสุขที่สุดในคอนเสิร์ตของคุณ และสนุกกับมันจริงๆ ไม่ต้องสงสัยเลยว่ามันเป็นคอนเสิร์ตที่ดีที่สุด และฉันก็ยังคงรู้สึกคิดถึงมันอยู่ ฉันมีความสุขมากที่ได้เห็นบีบี สนุกกับการเล่นคอนเสิร์ต และทานอาหารท้องถิ่น โปรดกลับมาอีกครั้ง ฉันยอมเดินทาง สิบ ชั่วโมงอีกครั้งเพื่อคุณ มอนเตเล มันจะเป็นบ้านหลังที่สองของคุณตลอดไป เอาล่ะครับ ก็เป็นบางความคิดเห็นจากความคิดเห็นของชาวต่างชาติจำนวนมากเลยนะครับ ที่พูดถึงคอนเสิร์ตของแบมแบม ที่ผมนะครับหยิบยกมาฝากกันในวันนี้ แต่ว่าสำหรับคลิปนี้นะครับ คงจะต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อน พบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ